จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรชี้แจงเรื่อง เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ หากจะเอาดันต่อได้ แต่ไม่ต้องการเห็นขัดแย้งเล็กๆ อยากให้เป็นความพอใจของทุกฝ่าย ไม่หวั่นแม้จะเลื่อนพิจารณา เพราะรัฐบาลหน้าก็เพื่อไทย ฟาดฝ่ายค้านไม่มีจุดยืน เคยเห็นด้วยมีในนโยบายแต่วันนี้ไม่เห็นด้วยแล้ว จากกรณีดังกล่าวคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าล้มหัวทิ่มพังจนนับรอบไม่ถ้วน พูดคำใหญ่แบบเดียวกับที่เคยโวเรื่องทอร์นาโดพายุหมุนเงินหมื่น คาสิโนในเรื่องของ เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ มั่นหน้าว่าศึกษามาละเอียดรอบคอบ มั่นใจหน้าไหนก็ขวางไม่ได้ ขู่ไล่ออกจากพรรคร่วมที่ไม่ยกมือให้ เร่งรัดคิวจะลักหลับในสภา สร้างศรัทธาใหม่ไม่ได้ ทำลายศรัทธาเก่าไปหมดสิ้น ติดลบด้วยผลงานเศรษฐกิจที่สร้างภาพให้เป็นตะเกียงเจ้าพายุที่ส่งแสงริบหรี่กว่าหิ่งห้อยตัวที่ป่วยหนัก ตลาดหุ้นพังยับ คนตกงาน ข้าวยากหมากแพง ซอฟต์พาวเวอร์มีปัญหา ทำได้แค่ใส่กางเกงช้างกับสูทให้หน้าขำขัน นโยบายต่างประเทศทำคนไทยขายหน้า หมดเกียรติภูมิ ศักดิ์ศรี จะรู้สึกอับอายกี่โมง แฮชแท็กเพื่อไทยตระบัดสัตย์ แฮชแท็กเพื่อไทยการละคร
พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน ท้ายที่สุดเราก็มาเจอกับคุณบุญเลื่อนจนได้ แต่ถ้าพี่น้องติดตามเรื่องราว จะรู้ว่าทุกอย่างนั้น เต็มไปด้วยเล่ห์เพทุบาย เพราะว่าก่อนที่เขา จะมาทำเรื่องบ่อนคาสิโน พี่น้องต้องไม่ลืมก่อนว่า ได้มีการขยับ ในเรื่องพลังงาน ในเขตพื้นที่อ้างสิทธิ์ ไทยกัมพูชา ความเป็นจริงนั้น คุณทักษิณได้พูด ก่อนการแถลงนโยบาย ของรัฐบาลแพทองธาร ปรากฏว่า ใน 14 ประเด็นนั้น ได้เอาไปใส่ในนโยบายรัฐบาล ถึง 11 ประเด็น เรื่องบ่อนคาสิโน ที่อยู่ใน เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่เรื่องนี้เป็นจังหวะ ที่สองที่สาม เรื่องแรกคือการบอกว่า จะแบ่งผลประโยชน์ 50-50 ในเรื่องพลังงาน ในเขตพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น รัฐบาลพยายามที่จะไม่อธิบายว่า สมบัติในซีกของไทยนั้น รัฐบาลไทยในปีพ.ศ. 2515 ไปยกให้กับเชฟรอน บริษัทของสหรัฐอเมริกาไปแล้ว การแบ่งผลประโยชน์ 50-50 ไทยก็ไม่ได้อะไร ได้เพียงแค่เงินภาคหลวงไม่กี่บาท เมื่อเทียบกับผลประโยชน์ ที่บริษัทเชฟรอนเขาจะได้ แต่ที่ใหญ่มากกว่านั้นก็คือว่า ถ้าผลประโยชน์มันถูกแบ่ง 50-50 ถ้าวันหนึ่งกัมพูชาเขาบอกว่าเมื่อผลประโยชน์ใต้ทะเล 50-50 แผนที่บนดิน ดินแดนบนดิน ก็ต้อง 50-50 นั่นเป็นจุดที่ว่า หลังจากปี 2515 เป็นต้นมานั้น ที่ทางการของประเทศไทยโดยเฉพาะปี 2516 รัชกาลที่ 9 ท่านขีดคนละเส้นกับทางการกัมพูชา แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั้น มันไม่สามารถที่จะเอาพลังงานส่วนนี้นำมาใช้ได้ เพราะยังตกลงเรื่องดินแดนไม่ได้ เราเป็นประเทศที่มีปมทางใจมากที่สุดในเรื่องของดินแดน เราเสียดินแดน ให้กับ บรรดาเจ้าอาณานิคม ไม่ว่าเจ้าอาณานิคม ของมาเลเซีย ของกัมพูชา ของลาวของพม่า เราเจอความเจ้าเล่ห์เพทุบาย เราเสียมากกว่าที่เหลืออยู่ เพื่อแลกกับคำว่าเอกราชของชาติ ในปัจจุบันนี้ แผ่นดินหลังสุดที่เราเสียคือปราสาทพระวิหาร ความเป็นจริงนั้น ประเทศไทยซึ่งไม่เท่าทัน เจ้าเล่ห์ของฝรั่งเศสซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคมของกัมพูชาในขณะนั้น วันที่กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ท่านขึ้นปราสาทพระวิหารไอ้พวกนี้จัดฉากเลย เอากองกำลังเกียรติยศ ชักธงชาติฝรั่งเศส เหนือปราสาทพระวิหาร เมื่อทางการกัมพูชา ร้องต่อศาลโลก ประเทศไทยเรามีทนาย เรียนอันดับหนึ่งของออกฟอร์ด อังกฤษนะครับ ตั้งให้เป็นวันสำคัญ คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช มีวันเสนีเดย์เสนีเดย์เพราะเรียนเก่ง แต่การเรียนเก่ง และชำนาญในตัวบทกฎหมายนั้น มันยังแพ้ความเล่ห์เพทุบาย ที่เรียกว่ากฎหมายปิดปากคือเอาภาพเดียวชักธงชาติ กองกำลังเกียรติยศบอกว่าดินแดนนี้เป็นของกัมพูชา รัฐบาลเวลานั้น จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ใหญ่เกือบตาย แต่ทำอะไรไม่ถูก ท้ายที่สุดก็ต้องเสียดินแดนไป พอมาถึงเนี่ยนะครับว่าตกลงเรื่องผลประโยชน์กันก่อน 50-50 โดยไม่คิดเรื่องดินแดน กระแสสังคมก็ไปต่อต้าน ผมกับพี่นกเขาก็บอกว่าเชฟรอนมันได้ ไม่ใช่ประเทศไทยได้ และเราสุ่มเสี่ยงกับเรื่องดินแดนอีก พี่น้องประชาชนก็ลุกขึ้นมาต่อต้าน ว่าแนวความคิดมันมาตั้งแต่ MOU ปี 44 เป็นต้นมา พี่น้องที่เราทั้งหลาย ท้ายที่สุดพวกนี้ก็ ถอยก่อนแต่ไม่หยุด บัดนี้ที่แลเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือว่า มีการแต่งตัวเพื่อที่จะฮุบบางจาก เหมือนกับเคยแปรรูปปตท.ไปแล้ว ขายหุ้นนับเป็นวินาที จาก 35 บาทได้กำไรกันเป็นไม่รู้กี่เป็นสิบสิบเท่า และคนไทยต้องจ่ายค่าพลังงานในราคาแพง ไม่ว่าบริษัทที่รับสัมปทานในอ่าวไทย หรือจะเป็นบนบก เราต้องมาซื้อน้ำมันซื้อแก๊ส ในราคาเดียวกับที่เราซื้อจากซาอุดิอาระเบีย หรือจะซื้อจากฝั่งพม่า สูบจากไทยก็ตั้งราคาจากสิงคโปร์ถ้าเป็นน้ำมัน ถ้าเป็นแก๊ส ก็ตั้งราคาจากซาอุดิอาระเบีย แปลความกันว่า พลังงานที่สูบบนผืนแผ่นดินไทยนั้น ไม่ได้มีคุณูปการใดๆกับประเทศไทยเลย เพราะคนไทยได้ใช้ในราคาเดียว ที่ซื้อมาจากต่างชาติ พี่น้องที่เราทั้งหลาย วันนี้คนก็ตามติดว่าทำไม จึงจะให้เนี่ยนะครับองค์กรของรัฐ ไปเทขายหุ้นที่เขาไปมีหุ้นอยู่ในบางจาก และพวกนี้ก็ไปช้อนซื้อ เพื่อจะเป็นเจ้าของบางจาก เมื่อจะเป็นเจ้าของบางจากแล้วทำยังไงต่อ ก็จะไปเจรจากับเชฟรอน ตกลงเรื่องผลประโยชน์ในนามบางจากกับเชฟรอน ผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับคนเพียงไม่กี่คน แต่ความเสียหายคือคนไทยและประเทศไทย นอกจากใช้พลังงานราคาแพงกับต่างชาติแล้ว เราสุ่มเสี่ยงที่จะเสียดินแดนบริเวณเกาะกูดและแถบนั้นกันอีก เรื่องนี้พวกนี้เห็นไหมครับถอยแต่ความจริง ยังดำรงความมุ่งหมาย อย่าง ครบถ้วน ต่อมาหย่อนเรื่องอะไรอีก เรื่องคอนโด นักอสังหาริมทรัพย์ ได้ประเมินการคาดการณ์ ในทางการตลาดผิดพลาด เพราะอะไรครับ สร้างคอนโดแล้วขายไม่หมดเหลือประมาณ1 ล้าน กับ300,000 กว่ายูนิต กฎหมายไทยเดิมบอกว่า ถ้าเป็นต่างชาตินั้น ในคอนโดหนึ่งแท่ง สมมติว่ามี100 ห้อง ต่างชาติสามารถมาซื้อได้ เพียงแค่49 ห้องเท่านั้น และถือกรรมสิทธิ์ได้เพียงแค่30 ปี ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องการแก้กติกาใหม่ เพื่อดึงดูดต่างชาติเข้ามาซื้อ จาก33 ปี เพิ่มเป็น99 ปี จาก 49% เพิ่มเป็น 75% อยู่ในระหว่างนี้นะครับ การเผชิญหน้าทางความคิด พวกเราก็พยายามอธิบายว่า ประเทศไทยนั้นเรามีนอมินี ทุนสีเทา ไม่ว่าซื้อหมู่บ้านหรูๆในซอยลาซาน ตอนเรื่องที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์มาตรวจสอบเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ย เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกัน ว่าจะชวนชูวิทย์มาที่นี่บ้างเหมือนกัน เพราะอะไรครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย นอมินีเนี่ยครับซื้อแผ่นดินไทยเป็นจำนวนมาก ถนนบางสายประเทศนี้ซื้อเป็นเส้นเลย ที่สองข้างทาง ถนนเส้นนี้ซื้อเป็นเส้นเลย และพี่น้องคงจะแลเห็นว่าแหล่งท่องเที่ยว เป็นของชาตินี้เป็นของชาตินี้เป็นของชาตินี้ ได้ยินแต่ละชาติยกเว้นชาติไทยทั้งที่เป็นแผ่นดินไทยของเรา แผ่นดินนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย มีพระแม่ธรณี มีพระสยามเทวาธิราช ก่อนโครงการคอนโดจะขายเนี่ยนะครับให้กับต่างชาติ ก็เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวไม่กี่วันนี้ ไม่มีใครกล้าที่จะมาซื้อหรอก แต่ผมเนี่ยนะครับเห็นใจคนประกอบอาชีพอสังหาริมทรัพย์ แต่เราเนี่ยนะครับ มันสุ่มเสี่ยงต่อการเสียดินแดน หรือการครอบครองจากต่างชาติไม่ได้อีกต่อไป ต่อมาพี่น้องที่เราทั้งหลาย เรื่องกรณีบ่อนกาสิโนเนี่ย ความจริงพวกนี้คิดกันมานมนานแล้ว สมัยที่ทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีการเสนอโครงการนี้ เพียงแต่ว่าเดินไม่บรรลุความสำเร็จ การเจรจาผมมีโอกาสนี่นะครับ ได้ติดตามข่าวสารไปพูดคุย เพื่อขอความรู้กับคนที่คิดจะทำในพศนั้น และเห็นซึ่งผลประโยชน์อื่นใด เรียกกันอย่างมโหฬารที่สุด พี่น้องที่รักทั้งหลาย เรื่องราวก็ผ่านกันมา จนกระทั่ง รัฐบาลแพทองธาร ซึ่งเป็นลูกของทักษิณชินวัตร เวลาสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์ ในแต่ละครั้งพี่น้องจะเห็นว่า นายกรัฐมนตรี มักจะตอบว่าหนึ่ง ไม่เร่งรีบ สองต้องรอบคอบ สามต้องทำความเข้าใจ แต่ปรากฏว่าสสลูกพรรค ไม่ว่าอยู่ในส่วนวิปรัฐบาล ใน สังกัดของพรรคเพื่อไทย หรือสสพรรคเพื่อไทย ไม่ต้องดูอื่นไกลดูวันพฤหัสที่ผ่านมา ได้มีการเสนอเลื่อนระเบียบวาระ เรื่องพรบ สถานบันเทิงครบวงจร จุดหลักก็คือเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ย ให้เลื่อนมาเป็นวาระที่หนึ่ง ซึ่งกำหนดการ คือต้องประชุมในวันพุธคือวันพรุ่งนี้ พี่น้องคงจะเห็นเนี่ยนะครับดูแต่ละคน ได้แสดงความอยากได้ อวดสารพัด อ้างว่าเสียงข้างมาก คือความถูกต้อง อย่างไรก็จะให้ผ่านสภากันให้ได้ เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กหมด เรื่อง เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ นี่เป็นเรื่องใหญ่ รัฐบาลพยายามอธิบาย ว่ามันเป็นเพียงแค่ 10% เป็นเรื่องเล็ก พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถ้าไม่มีเรื่องบ่อน รัฐบาลไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องเสนอกฎหมายฉบับนี้เข้าสภา
Music.